อืม อืม สวัสดีบนต้นไม้นะครับผม นี้ก็พาออกหมายนะครับ มาคลองประปานะครับ ปากน้ำเปรี้ยวนะครับผม พวกปลากำลังนั่งตกปลาอยู่ฝั่งนู้นสองคนนะครับ เราก็ขึ้นต้นไม้ฝั่งนี้นะครับ มาลองดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะเจอตัวไหม ลุ้นด้วยกันครับ โอ้ยขึ้นขางเสาครับ อืม โดนโดน อุ้ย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  อาจจะโดนนะครับ อุ้ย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  อุ้ยแบตเบิดครับพี่น้อง แบตเบิดแล้วครับ เดี๋ยวป่าขึ้นมาให้เบิ่งก่อนนะครับ อู้เกือบบ่ได้ครับ ยิงเก้าสิบองศาสิถือบ่เด้อครับ เก้าสิบองศาครับตัวนี้ แทบจะตั้งฉากเลยครับ <laughs> ตัวนี้ใส่ทอฝ่ามือครับ อยู่ทางสันยันยิ่งบ่ถือครับ ใจเย็น ถือบ่ อุ้ยถืออยู่ครับตายเลยครับ อู้บดินเลยตายเลยครับ แต่ปัญหาคือลูกดอกติดครับ เนาะมันค่าจังเลย โอ้ถือหัวเลยครับ ผมเลือกเอาตัวใหญ่ก้อนมูเลยนี่เนี่ย โอ้แต่ปัญหาคือหมายแตกครับ เลือกเอาตัวใหญ่ที่สุด โอ้ถือหัวพอดีครับ เห็นไหมครับถือหัวพอดีเลยครับ <laughs> ยิ่งเก้าสิบองศานะครับตัวนี้ ถืออย่างเนาะขึ้นมาขึ้น โอเคนะครับ เอาขึ้นมาแล้วครับยิ่งเก้าสิบองศาครับ โอ้ยมาอยู่ไต่พอดีเลยครับผมเร่ง แต่ว่า ผมเร่งผมเร่งใส่ซื้อซื้อนี่ถือซื้อนี่พอดีครับ ผมกาเร่งใส่ประมาณนี้นะครับ ผมกาเร่งใส่ประมาณนี้อะ ถือตรงนี้พอดีครับเก้าสิบองศานะครับ ก็ต้องเพื่อเลยครับ เร่งใส่หัวกับถือหัวครับ โอเคนะครับ ในตัวที่สองนะครับตัวแรกเข้ากับไดปลาคออยู่มุมเดียวกันนี่นะครับตัวที่สองกับปลานิ่นนี่นะครับ ใส่ กำลังกินนะครับผมโอเคครับติดตามกันต่อครับตอนนี้กำลังบ่ายสองนะครับ หัวกับบ่ายสองนะครับ นางเฝ้าไปจะข้าวเพื่อมันมาอีกครับ อืม อืม โดนแล้วครับโดนไปแล้ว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  อืม แล้ว มาแล้ว ตัวที่สามครับ ตัวที่สามครับ เข่ากลางตัวพอดี อุ้ย ดึงแห้ง เกือบฉีก เข่าตรงนี้ครับ เข่าตรงนี้ สอดท้องฝั่งนี้ครับ โอเคนะครับตัวที่สามของเราโอเค ไปเรื่อยใจเย็นครับโอ้กล้องดับครับพี่น้อง โอ้ย กล้องดับครับตัวที่สี่ จักรอยดับแต่มือ <laughs> กล้องก็ได้ โอ้ยเมื่อกี้ช็อตยิ่งงามงามครับ ไม่ได้เด้ ตัว ตัวบ่ใหญ่นะ ตัวจ้องจ้อง มันกินหัวอาหารเท่านะครับ ฮ่าฮ่า มันขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยผมก็ยิงเลยนะครับ ถือเสย ถือท้องน้อยเดียว โอ้ยถือน้อยหนึ่งครับเกือบไปได้ ขึ้นเปียวครับที่แรกนึกว่าตัวงามนะโอ้ยตัวบ่งาม ตัวน้อย โอเคนะครับ ตัวที่สี่ว่าจะถอยแล้วล่ะครับฮอดบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องมาเบิ่งปลากันครับบัดทีนี้ ปั๊บ อืม เดี๋ยวปลานี่สิบ่เอาไว้นะครับเดี๋ยวใช้ไปน้อง เจะไปน้องผมนะ ปึ๊บ โอ้ยแข็งจีดีเลยครับ โอ้ยนอกไว้นะครับ <laughs> ปลามือนี่ไหม โอ โอเคนะครับ วันนี้เอาไปได้สี่ตัวนะครับ อ่าเมื่อคืนตอนเช้านะครับฝนมันตกนะครับตกแห้งครับวันที่นี้น้ำขุ่นนะครับเลี้ยวบ่เห็นปลาเลยครับ อ่าอันซุ้มนี่ก็คือ เอาเหยื่อหัวอาหารล่อนะครับมันขึ้นมากินนะครับ ก็ยิงสวนมาเลยนะครับพอได้กินพอได้ยางนะครับผม สำหรับปลาคอตัวนี้ครับ โอ้ทะลุเลยครับแอวขาดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่มี เพียงสำนี้เด้อพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม อ่าสำหรับบ่าวนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปน้องสาวครับผมโอเคครับ